เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ ในการมองเห็นสิ่งต่างๆที่แตกต่าง มันจึงทำให้เขากลัว พวกเขาจะเรียกคุณว่าเข้มข้น เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับความกล้า และความกล้าที่จะปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิต และสัมผัสมันได้อย่างเต็มที่ นั่นแหละที่ทำให้พวกเขากลัว พวกเขาจะพูดว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว พวกเขาจะเรียกคุณว่าคนเห็นแก่ตัว เพราะคุณได้ค้นพบว่าคุณคือส่วนสำคัญที่สุดในชีวิต และนั่นมันไม่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขา พวกเขาจะเรียกคุณว่าสมรู้ร่วมคิด เพราะคุณได้เห็นการควบคุมและการออกแรง การบงการที่จะออกแรง ที่เหนือพวกเรา และมันไม่เหมาะสมกับพวกเขา พวกเขาจะเรียกคุณว่าคนไร้สาระ เพราะว่าคุณมีความเชื่อที่แตกต่างจากพวกเขา และคุณไม่ได้เชื่อในสิ่งที่พวกเขากำลังเชื่อ เพราะคุณจะไม่เชื่อในความเชื่อระบบเก่าที่สืบต่อกันมานานหลายพันปี พวกเขาจะเรียกคุณว่ารำคาญ คนน่ารำคาญ เพราะ เพราะว่าคุณทำตัวปกติ คุณทำตัวที่แตกต่าง เพราะว่าคุณสอน และคุณช่วยเหลือพวกเขา คุณมักพูดถึงเรื่องของจักรวาลและการดำรงอยู่ ซึ่งนอกเหนือจากความรู้ที่เขาได้รับจากโลกภายนอก พวกเขามักจะเรียกคุณว่าคนอันตราย คนดื้อรั้น เพราะคุณไม่เชื่อในกฎเกณฑ์และไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เขาได้กำหนดเอาไว้ เพราะคุณได้สร้างวิถีชีวิตด้วยตัวของคุณเองและเดินเส้นทางที่คุณเลือกและในสิ่งที่คุณรัก คุณจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและคุณอยากทำเท่านั้น คุณคือจิตวิญญาณที่อิสระ พวกเขาจะเรียกว่า พวกเขาจะเรียกคุณว่าคนหลง เพราะคุณรู้ว่าคุณคือจิตวิญญาณที่เป็นอิสระที่มีเส้นทางที่อยู่ในจักรวาล เพราะคุณรู้ว่าเราอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีความไม่มีที่สิ้นสุด หรือที่เรียกว่า Infinity และทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อ คุณสร้างสรรค์ พวกเขาจะติดป้ายคุณในหลายๆด้าน และพวกเขาจะตัดสินคุณมากมาย แต่คุณจงมั่นใจในตัวเอง และคุณต้องมุ่งมั่น และเชื่อมั่นในความปรารถนาของคุณ คุณรู้ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ และในที่สุดวันหนึ่งพวกเขาจะเชื่อในสิ่งที่คุณทำ และมองเห็นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ พวกเขาจะเห็นในสิ่งที่คุณถ่ายทอด และพวกเขาจะตามหาคุณ และพวกเขาอยากเป็นแบบคุณ และคุณจะส่งผ่าน และคุณจะผ่าน และพวกเขาจะรู้ว่าคุณคือเวทมนต์ จงอย่าหลงไหล แต่จงสร้างเส้นทางในสิ่งที่เป็นเส้นทางของคุณเอง และจงเชื่อในภูมิปัญญาภายในของคุณ หากคุณสงสัยสิ่งใด ให้คุณตรวจสอบและคุณจงถามคำถามออกไป ถามผู้รู้ Higher Self ของคุณ และตัวตนที่สูงส่งของคุณ และคำตอบจะมา แต่ถ้าเกิดว่าหากคุณสงสัยหรือว่าคุณไม่เชื่อสิ่งใด ๆ หรือว่าคุณกำลังสงสัยอยู่กับสิ่งใด ให้คุณจงมองหาความจริงและตามหาความจริงและค้นหาความจริง ด้วยตัวคุณเอง ให้คุณจงหาข้อสรุปและแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา ที่มาจากความรักและมโนธรรมในหัวใจของคุณนั่นเอง ความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ โดย Boos Day ค่ะ สวัสดีค่ะ